สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วัน พุธนะวันพุธที่ 15 มีนาคมครับ 2566 ครับวันนี้อากาศดีมากนะขณะนี้เวลาลงคลิป 7:05 น.นะยังไม่ต้องเคารพธงชาตินะครับอัน8 นาฬิกาอันนี้ 7:05 น.อากาศดีมีแดดนะครับแต่ก็คิดว่าน่ายังมี PM อยู่ ถ้าเผื่ออัดคลิปไปมีเสียงนกร้องมีเสียงอะไรก็ถือเป็นซาวประกอบแล้วกันนะครับ พี่น้องณตอนที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับยอด subscribe อยู่ที่ 3,995 sub <laughs> คิดว่าหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปคงจะแตะ 4,000 แล้วครับเดี๋ยวมุ่งหน้า 5,000 ต่อนะฝากขอบคุณสำหรับแรงใจแรงกายนะครับแล้วก็ ที่ส่งกำลังใจทุกคอมเมนต์ส่งมาให้กับที้ฮวยนะครับช่องนี้เป็นช่องเล็กๆครับอย่างที่บอกคนทำเป็นธรรมดาไม่ใช่เป็นคนของสื่อมวลชนไม่เคยออกหน้าจอนะแต่ว่าได้รับ กำลังใจได้รับแรงสนับสนุนจากพี่น้อง FC มาถึง 4,000 sub แล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมุ่งหน้าไปที่ 5,000 ด้วยกันนะเราค่อยๆโตแบบมั่นคงไปเรื่อยๆโอ้โหต้องขอบพระคุณจริงๆเมื่อคืนนี้ก็ เปิดดูก็โอ้โหรู้สึกชื่นใจนะครับเดี๋ยววันนี้คลิปออกหลังจากนี้น่าจะ 4,000 แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาผลการแข่งขันเมื่อคืนก่อนนะมีหลายประเด็นแต่วันนี้ขออนุญาตพูดถึงอดีตนะเขาเรียกว่าทีฮวยมองหลังนะครับอ่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้โห คงจะ ชอบในเลข 70 ใช่ไหมสงสัยคงจะชอบอ่ะเมื่อคืนนี้ครับเตะ แมตช์ที่ 2 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายในรอบ อะไรวะ <laughs> ลืมเลยรอบ 16 ทีมสุดท้ายของ UCL ครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 หลังจากที่นัดแรกเนี่ยบุกไปชนะ RB Leipzig นะครับทำไมต้อง RB นะต้องเป็นเยอรมันเนาะถ้าเขียนก็คือ RB Leipzig นี่เป็น RB Leipzig นะครับของทีมแกร่งจากเยอรมันนะครับทีมนี้ไม่ธรรมดานะ แต่เมื่อวานนี้ครับเล่นในเอติฮัดครับ <laughs> 7-0 ครับพี่ฮาแลนด์แม่งยิงคนเดียว 5 ลูก 22 24 45 53 57 แบ่งให้อินคายกูโดกันกับแจ็คเควินเดบรอยไปคนละลูกเนาะ อะไรลงนะโอ้โหยิงไป7-0นะครับรวมสกอร์รวมก็ชนะไป8-1นะ หลังจากที่แมตช์แรกไปเสมอเขามา 1-1 นะครับก็ทำให้ ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศก็คือรอบ quarter final ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ลูกทีมของพี่เป๊ปโกเดล่าเมื่อคืนก็ส่งแบบจัดเต็มเลยทั้งประตูแอนเดอร์สันนะครับอาการจี้สโตน ลูเบนดิอาร์ตแล้วก็นาธานาเก้เป็นแผงหลัง กองกลางมีเควินเดบรอยครับมีโรดรีนะครับมีกายคูดูกันหน้านี่มีแบร์นาโดซินวาครับ แจ็คกิลิตแล้วก็ เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับถือว่าจัดเต็มอย่างที่บอกครับ ภาวนาเอาใจเชียร์พี่ๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับให้เข้ารอบลึกๆของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทะลุไปถึงรอบชิงไปได้เลยแต่ละแมตช์ขอให้เล่นเต็มที่ครับมีต่อเวลาก็ส่งให้เต็มที่เล่นให้สนุกสนานไปเลยนะครับเพราะพี่ๆยังไม่ได้แชมป์ UCL นะเพราะนั้น เอาถ้วยนี้ไปเลยเต็มที่เลยครับนะก็ถ้วยพรีเมียร์ลีกก็ผ่อนๆนั่งไม่ต้องส่งตัวจริงมากเพราะถ้วย UCL นะครับเพราะพี่ๆยังไม่ได้พี่เป๊ปนะ เมื่อมีผู้สื่อข่าวถามว่าการที่คุณเข้ามาแมนซิตี้เนี่ยเป้าหมายคือพา แมนซิตี้เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปในลีกใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เขาทำสำเร็จไปแล้วหนึ่งเรื่องแต่อีกเรื่องหนึ่งมันยังอยู่ในใจเสมอและมันเป็นเป้าหมายที่ผมจะไม่เปลี่ยนก็คือพาแมนซิตี้ คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่เป๊ปครับ ไปเลยฮะลุยไปให้สุดไปให้สุดเลยครับ <laughs> Arsenal ช่วยเชียร์จริงๆเนาะอันนี้เป็นจากใจจริงนะฮะจากใจจริงแต่โหสกอร์ยิง 7-0 ทำให้คุ้นๆนึกเหตุการณ์เมื่อ สัปดาห์ก่อนนี่อะไร 7-0 มาเหมือนกันนะนึกไม่ออกจริงๆ 7-0 นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเรียกร้องหาความยุติธรรมกับแมตช์โดนแดงกันอยู่เลย <laughs> ไม่เลิกนะไม่เลิกไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ครับพี่น้อง ในขณะที่ Arsenal ไม่เตะเมื่อวานนี้พวกเราก็ได้รับรางวัลจากLondon of the Year ไปแล้วนะทั้ง4รางวัลทั้งบูโยซาก้าทั้งโอเดนการ์ดแอรอนดัมเดลแล้วก็พี่มิเกลอาร์เตต้าวันนี้ครับผมขออนุญาตเมื่อวานมีหลายคนครับที่บอกว่าอยากจะรู้จังเลยว่า TeeHuay อ่ะ เริ่มหลงรักทีมนี้เมื่อไหร่นะ เริ่มรู้สึกว่า ชอบ Arsenal ทีมนี้เมื่อไหร่ เดี๋ยวอย่างนี้ครับไปดูใน Facebook ติดตามใน Facebook ได้ผมลงภาพไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้เมื่อกี้นี่เองนะว่านั่นคือจุดกำเนิดแห่งความรักกับทีม Arsenal ผม หลายคนก็บอกว่าพี่ภาพอะไรลงได้ไหมสคริปต์อะไรลงไหม ลงไม่ได้ครับเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ในการที่จะนำมาลงช่อง คนอื่นๆที่เขาเป็นเจ้าของเพจเขาเป็นเจ้าของช่องอะไรนะเขาเป็นสปอนเซอร์เขาเป็นพนักงานเขาเป็นตัวหลักของช่องหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆที่เป็นถ่ายทอดบอลให้เราเขาก็สามารถจะดูดภาพดูดอะไรมาลงได้แต่ตัวผมเนี่ย ไม่สามารถทำได้ก็นั้นช่วยเข้าใจหน่อยแล้วกันนะครับในการลงภาพอะไรบางทีลงได้ครับแต่มันติดลิขสิทธิ์ขนาดแค่เพลงบางเพลงที่ผมเอามาลงแค่บางท่อน ก็ยังทำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้อง เข้าใจช่องTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยละกันนะครับที่บอกว่าโหอยากได้ให้มีภาพให้มีเสียงให้มีอะไรแฟนๆจะได้ติดตามมากกว่านี้ ผมทำได้เท่านี้จริงๆนะครับต้องเข้าใจผมนะต้องเข้าใจผมการละเมิดลิขสิทธิ์พวกนี้สำคัญโดนแบนได้ง่ายๆสิ่งที่ทำมามันจะหายไปเลยถ้าเผื่อเราโดนแบนอะไรพวกนี้ก็เข้าใจผมละกันแต่สามารถไปติดตามภาพได้ใน Facebook นะครับ Facebook Krittapas Diewvanich เดี๋ยวปักไว้ให้ จิ้มไปดูก็เจอแล้วครับ เพจTeeHuayทาง Facebook ก็คงจะ เคลื่อนไหวน้อยเพราะว่า ถูกปิดกั้นมากอะไรๆมันก็จะให้โปรโมท เพจอย่างเดียวเพราะนั้นไม่อยากจะไปเสียเวลาตรงนั้นเข้าไปดูที่ เฟซส่วนตัวได้เลยวันนี้ผมปักลงนะครับเป็นภาพทั้ง ใบปิดเมื่อก่อนไปดูใบปิดได้ใบปิดสมัยก่อนเนี่ยปี 1987เนี่ยโหโคตรคลาสสิกเลยนะไม่ใช่เป็นกระดาษอาร์ตเป็นภาพอะไรปัจจุบันไปดูนะแล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศนะครับ จุดเริ่มต้นของผมเองเนี่ยกับ Arsenal นะครับ ถ้าให้เริ่มจริงจังก็คือวันที่ 5 เมษายนปี 1987 นะย้อนไปกี่ปี 87 97 07 17 35 ปีได้ไหม35 36 ปีประมาณนี้นะครับ วันนั้นยังไม่ถึง 20 เลยเอาง่ายๆเลยนะครับ Arsenal กับผมเนี่ยก่อนหน้านั้นมันมีเราได้ติดตามข่าวสารนะครับจาก วิทยุ ใช้คำว่าวิทยุ ช่วงประมาณง่ายๆเลยช่วงประมาณสัก 4 ทุ่มเนี่ย ผมจะเปิดวิทยุหาคลื่นของ BBC นะครับเพื่อที่จะฟังผลการแข่งขันของฟุตบอลดิวิชั่น 1 สมัยก่อนจริงๆนี่คือเรื่องจริงหาคลื่นอ่ะปั๊มหาคลื่นอยู่นั่นนะเมื่อก่อนจะมี FM AM แล้วก็จะมีอีกคลื่นนึงอ่ะนะครับค่อยๆหาคลื่นไปเรื่อยก็จะเจอนะจะมีเสียงผู้บรรยายภาษาอังกฤษจำได้เลยอ่ะเขาบอกผลการแข่งขันฟุตบอลโอ้เราก็จะฟังนะครับจะติดตามจากทางนั้น แต่ที่ได้เห็นกับตาที่ได้เห็นเริ่มมีความรู้สึกว่าผูกพันจริงๆก็คือวันที่ 5 เมษายนครับปี 1987 ตอนนั้นก็ตามมาเรื่อยๆผลงานฟุตบอล Arsenal ก็ถือว่าเป็นทีมวัยรุ่นวัยหนุ่มที่กำลังขึ้นมานะ 84 85 ต้องยอมรับว่าช่วงนั้นเนี่ย ปี 78 79 จะเป็นฟอเรสต์นะครับจะเป็นฟอเรสต์แล้วก็มาเป็นลิเวอร์พูลแล้วก็มี 81 มีแทรกเข้ามาคือแอสตันวิลล่านะก็ไปเป็นคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ได้แล้วก็ไปเป็นแชมป์ยูโรเปียนได้ก็จากนั้นก็จะเป็นลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าเราก็เสียดายที่ช่วงนั้นเนี่ย พวกพี่ๆเขา พวกเอเวอร์ตันน่ะได้เป็นแชมป์ก็จริงแต่ว่าไม่ได้ไปลุยยูโรเปียนครับเพราะว่าช่วงนั้นถูกแบนรู้สึกจะถูกแบนจากเหตุการณ์ที่เบลเยียมอะไรสักอย่างที่เขา มีตะลุมบอลกันแล้วก็มีคนเสียชีวิตมั้งเขาเรียกโศกนาฏกรรมเฮลเซอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับก็ทำให้ทีมจากอังกฤษถูกแบนไปนะ ปีนั้นก็เป็นปีที่ Arsenal โชว์ผลงานก็คือได้เรื่อยๆอ่ะแต่ว่าถูกจับตามองเพราะว่าเป็นนักเตะพลังหนุ่มใช้คำว่าพลังหนุ่มนะครับจนใน ฟุตบอลถ้วยหนึ่งเขาใช้คำว่าช่วงนั้นใช้ชื่อคำว่าฟุตบอล Little Wood Cup Little Wood League Cup นะครับเป็นถ้วยลีกคัพนี่แหละแต่หลังจากมีสปอนเซอร์เขาก็จะเรียกตามชื่อนะว่าจะเป็นพอ Little Wood Cup ก็จะเปลี่ยนเป็น Milk Cup นะครับ Milk Cup เสร็จก็จะเป็น Worthington League Cup นะก็จะมาเป็นอะไรอ่ะ Lambro League Cup นะ อุ้ยหลายหลายมิลคัพอ่ะมีแล้วนะคาราบาวคัพนะครับมิลคัพมิกกี้เมาส์คัพมิกกี้เมาส์คัพไม่ใช่มาตั้งกันเอง ไอ้มิกกี้เมาส์คัพอ่ะทีมสีแดงนู้นแหละก็ตั้งกันเองนะก็จนกระทั่งมาเป็นคาราบาวคัพนะครับก็คือถ้วยลีกคัพนั่นเองความสัมพันธ์ของถ้วยลีกคัพคือใครเป็นแชมป์ก็จะได้ไปเล่นบอลยูฟ่าคัพก็คือยูโรปาลีกปัจจุบันนี้แหละนะปีนั้น Arsenal หลุดเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศครับ รอบรองเนี่ยเตะ2แมตช์ เตะ2แมตช์แล้วก็ชนะสเปอร์นะชนะสเปอร์ช่วงนั้นสเปอร์ก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีเลยมีทั้งไคลฟ์อัลเลนมีทั้ง เกรนฮอตเดนอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ ทำให้เราหลุดมาชิงชนะเลิศแต่ว่าคู่ชิงของเราเนี่ยกลายมาเป็นทีมเบอร์หนึ่ง <laughs> ทีมเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษยุคนั้นก็คือ พวกพี่ๆครับลิเวอร์พูลนะคะ ถือว่าเป็นทีมที่อันดับหนึ่งเลยอ่ะพูดง่ายๆนะตอนนั้นนะครับ แค่ดูรายชื่อผู้เล่น นะผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะครับบรูซคอปเบล่า นะ จากซิมบับเวครับ กองหลังมีแกรี่เจเลสปี้กับจากสกอตแลนด์มีแบร์รี่เวเนซันมีไนเจลสเปกแมนลอนนี่วีแลนนะอลันแฮนเซน พอลวอนเครกจอห์นสตันครับแจนโมบี้สตีฟแม็กมานามานเอียนลัชโอ้โหเอียนลัชนี่เพชรฆาตติดหนวด ยิงให้ทีมเมื่อไหร่ทีมไม่เคยแพ้เอางี้ดีกว่าเอียนลัชแล้วก็มีตอนนั้นเป็นผู้จัดการทีมก็เคนนี่ดังกริสแล้วก็เป็นจอห์นวอล์กนะเป็นตอนนั้นมีตัวสำรองเราส่งได้แค่2คน ทีมหนึ่งส่งได้ตัวสำรองได้แค่2คนนะครับแล้วก็ดูรายชื่อทีมของลิเวอร์พูลชุดนั้นครับในขณะที่ Arsenal ครับเรามีผู้รักษาประตูจอห์นลูคิดนะหมดจากแพทเจนนิงไปก็เป็นจอห์นลูคิดเนี่ยที่เข้ามาสืบต่อเป็นผู้รักษาประตูที่ต่อจาก แพทเจนนิงก็เป็นจอห์นลูคิดผู้รักษาประตูมือดีเลยของทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็มีวิฟแอนเดอร์สันนะ เป็นนักเตะอังกฤษคนแรกที่ติดทีมชาติอังกฤษเป็นนักเตะสีผิว ผิวสีหรือสีผิวเป็นนักเตะผิวสีคนแรกที่ ติดทีมชาติอังกฤษครับวิฟแอนเดอร์สันหลังจากนั้นก็ย้ายไปแมนยูนะแคนนี่แทมตันครับเป็นกัปตันทีมยอดแบ็กซ้ายของทีมชาติอังกฤษเลยมามีเดวิดโอเลลี่นะครับสตีฟวิลเลียมแล้วก็โทนี่อดัมนะโทนี่อดัม แมตช์นั้นเนี่ย แคนนี่แทมตันเป็นกัปตันทีมนะครับมีโทนี่อดัมพูดง่ายคือวัยรุ่นน่ะ กองกลางเรามีเดวิดโลคัสเซนมีพอลเดวิสนะครับ มีมาร์ตินเฮกองหน้าแล้วก็มีไนออลควินกับชาลีนิโคลัสจากสกอตแลนด์นะเดวิดโอเลนี่จากไอร์แลนด์นะฮะไนออลควินจากไอร์แลนด์ชาลีนิโคลัสจากสกอตแลนด์นอกนั้นทีมชาติอังกฤษหมดเลย มาร์ตินเฮพอลเดวิสเดวิดโลคัสเซนครับตัวสำรองเรามีเพอร์รี่โกรฟกับไมเคิลโทมัส ไมเคิลโทมัสนี่ มีความสำคัญยังไงไว้เดี๋ยวใน EP ต่อๆไปจะมาพูดถึงเหตุการณ์ช็อกโลกที่แอนฟิลด์นะ <laughs> ปี 1989อ้าวโอ้นั่นก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งที่สุดๆนะครับอ่ะพูดถึงแมตช์นี้ก่อนวันที่ 5 เมษายนครับเดินลงสนามในสนามเวมบลีย์เอ็มพายพูลต้องใช้ชื่อเต็มเขาเลยนะครับสนามเวมบลีย์ ความศักดิ์สิทธิ์ของเวมบลีย์เนี่ยก็คือเป็นสนามฟุตบอลแห่งชาติของประเทศอังกฤษมีความศักดิ์สิทธิ์ นักฟุตบอลคนไหนได้เหยียบเวมบลีย์ถือว่าโอ้โหมันต้องแมตช์สำคัญจริงๆครับเช่นแมตช์ฟุตบอลโลกแมตช์นานาชาติเนี่ยจะจัดที่เวมบลีย์ นัดชิงชนะเลิศต่างๆจัดที่เวมบลีย์ครับทั้งลีกคัพ FA ครับนะเมื่อก่อนเนี่ยนักเตะคนไหนได้ไปเหยียบเวมบลีย์อ่ะถือว่าโอ้โหแบบสุดๆของนักเตะอาชีพแล้วนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็คือนะ บอลเพย์ออฟต่างๆก็ไปเตะเวมบลีย์รอบรอง FA ครับอะไรต่างๆก็ไปเตะที่เวมบลีย์มันก็เลยทำให้คลายความศักดิ์สิทธิ์ลงนะก็คือมันไม่ขลังเหมือนเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนนี้เฉพาะแมตช์ชิงอย่างเดียวนะแมตช์แต่ในนี้ก็ทั้งเพย์ออฟดิวิชั่น1ดิวิชั่น2มาเตะเวมบลีย์หมดเพราะว่าเก็บเงินได้เยอะ <laughs> เอาประมาณนี้ดีกว่าเก็บเงินได้เยอะสปอนเซอร์เข้าเยอะเปรียบคล้ายๆกับสนามศุภชลาศัยของเราในประเทศไทยเราอะนะครับเมื่อก่อนนี้นักเตะคนไหนนะ โอ้ผมเลยมีโอกาสได้ลงเตะสนามศุภแมตช์หนึ่งนะครับในบอลนักเรียนนะ ได้ไปเตะสนามศุภแค่เห็นสนามเห็นชื่อป้ายสนามก็รู้สึกขลังแล้วเมื่อก่อนสนามศุภนะครับเราจะมีสนามแห่งชาติเมื่อก่อนมีแค่สนามศุภชลาศัยแล้วก็สนามเทพหัสดินก็คือฮอกกี้สนามฮอกกี้แค่นั้นเอง2สนามโอ้ ภาพความหลังของสนามศุภกับผมนี่เยอะมากเยอะมากไว้เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับอ้าวย้อนกลับมาที่อังกฤษวันนั้นผู้ชมประมาณ 96,000 นะเราอยู่ในชุดสีแดงเลยครับแต่ว่าต้องยอมรับว่า ลิเวอร์พูลก็คือลิเวอร์พูลครับฉายาก็คือ The Machine นะครับเครื่องจักรสีแดง Red Machine ทำเกมไหลลุก พูดง่ายคือต้อนนะแล้วก็นาทีที่ 23 เอียรัตก็ยิงประตู ให้กับลิเวอร์พูลนำไปก่อน1-0 พูดตรงๆครับแมตช์นั้นเนี่ย ผมไม่มั่นใจต้องใช้คำว่าไม่มั่นใจว่าเป็นถ่ายทอดสด หรือ บันทึกการแข่งขันต้องยอมรับว่าสมัยก่อนเนี้ย เราไม่สามารถเช็คได้นะครับเราไม่สามารถเช็คได้เลยว่าอันนี้คือสดหรือเทปบันทึกการแข่งขันเพราะว่าอะไร ช่วงของบอลเตะเนี่ย ส่วนใหญ่เมื่อก่อนที่ถ่ายทอดสดก็คือช่อง 7 กับช่อง 3นะรู้สึกว่าช่อง 7 จะเอามาฉาย เขาใช้คำว่าถ่ายทอดสดนะครับแต่หลังๆนะพอถูกจับได้เขาจะใช้คำว่า ถ่ายทอดบันทึกการแข่งขันถ่ายทอดบันทึกการแข่งขันมึงก็คือเอาเทปมาให้กูดูแหละนะเพราะอะไรสมัยก่อนละครเราเยอะ คู่กรรมอะไรนะดาวพระศุกร์อะไรพวกนี้ <laughs> แล้วมันจะตรงกับถ่ายทอดสดบอลผมไม่มั่นใจนะครับว่า แมตช์นั้นเป็นถ่ายทอดสดหรือบันทึกการแข่งขันแต่ตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นดูสดอ่ะ เราเข้าใจอย่างนั้นจริงๆนะถ้าเพื่อนๆอยู่ในรุ่นเดียวกันจะเข้าใจกันว่าถ่ายทอดบันทึกการแข่งขัน <laughs> เขาเรียกไงเทปอะไรเทป rerun ไม่เป็นไรนะครับก็แมตช์นั้นต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างเหนือกว่ามากครับเพราะว่า คือแต่ละคนเอกอุทั้งนั้นน่ะทั้งแจนโมบี้นะครับพอลวอนเอียนรัตลอนนี่วิลแลนเนี่ยเราเจาะอะไรแทบไม่ได้เลยนะแต่ด้วยความใจสู้ด้วยความเป็นนักเตะพลังหนุ่มตอนนั้นโค้ชเราเป็นจอร์จเกรแฮมนะครับผู้สร้างตำนานปลุกอาร์เซนอลจากโอ้โหที่เงียบมาร่วม20ปีอ่ะต้องเงียบพูดง่ายๆเงียบมาร่วม20ปีอ่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น ผู้จัดการทีมนะครึ่งหลังเนี่ย ตอนแรกเราถูกยิงนำไปก่อนนาทีที่3คิดว่ายังไงอ่ะไม่ไหวแล้วแต่ว่ากลายเป็นว่าลิเวอร์พูลบุกเพลินๆครับโดนเราสวนกลับนะชาลีนิโคลัสหลุดเข้าไปยิง ลูกนั้นมันยิงชนเสาก่อนนะชนเสาเด้งไปเด้งมาแล้วก็ปาดเข้ามาชาลีนิโคลัสก็ปาดด้วยเท้าขวาเข้าประตูไปเสมอ 1-1 นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็โดนยำ <laughs> ลิเวอร์พูลมีโอกาสส่องมีโอกาสยิงครับจอร์ลูคิดประตูเรานี่ต้องแบบพลวันเลยนะเกมยื้อมาจนกระทั่งครึ่งหลังจะจบการแข่งขันอยู่แล้วกะว่ายังไงก็คงต้องต่อเวลานะต้องต่อเวลาแต่ว่า ในนาทีที่ 83 ครับจากการบุกอีกครั้งหนึ่งของอาร์เซนอลมาทางซ้ายนะแล้วก็โยนเข้าไป ชาลีนิโคลัสมีโอกาสยิงแต่มันยิงแบบแป๊กๆยิงไม่แรงเท่าไหร่แต่มันไปฉลับ ผมไม่แน่ใจว่าฉลับใครฉลับอลันแฮนสันหรือฉลับใครสักคนอ่ะของลิเวอร์พูลแล้วบอลมันกลิ้งบูสกาเวล่าพุ่งไปอีกทางก็เลยกลับตัวมาอีกทาง ก็ไม่ทันนะก็ไม่ทันแล้วก็ทำให้ นาทีที่ 83 ขึ้น2-1หลังจากนั้นอาร์เซนอลอุด <laughs> อาร์เซนอลอุดนะครับจนกระทั่งจบการแข่งขันแม่งสามารถคว้าแชมป์ถ้วยลิตเติ้ลวูดคัพได้อะนะครับก็ไปดูภาพเอาอันนั้นแหละโอ้โหความรู้สึกตอนนั้นแม่งโคตรแบบสะใจโคตรแบบตื่นเต้นดีใจไปด้วยอ่ะนะเฮก็เฮอยู่คนเดียวนะครับอันนั้นคือ trophy แรกที่ เราได้จับต้องหลังจากที่ ครั้งสุดท้ายก็คือปี 1979 ที่เราได้แชมป์ FA ครับโดยชนะแมนยู 3-2 หลังจากนั้นเราก็ชิง FA ครับอีกนะปี 80-81 นะเราก็ชิงแล้วก็แพ้อิปสวิชแพ้เวสต์แฮมหลังจากนั้นก็ยาวมาเลยจนกระทั่งปี 1987 นี่แหละครับที่เราสามารถมีถ้วย ซึ่งเป็นถ้วยเป็น ลีกคัพครั้งแรกเลยของอาร์เซนอลที่ได้ถ้วยใบนี้นะก็ทำให้โอ้โหรู้สึกว่ารักทีมนี้เว้ยเราดูนักเตะแต่ละคนมันละอ่อนทั้งนั้นน่ะที่จะมีดูมีอายุหน่อยก็มีวิปแอนเดอร์สัน มีเคนนี่ทอมสัน นะครับเดวิดโอเลลี่นอกนั้นก็แบบแม่งหนุ่มๆหนุ่มๆล้วนๆเลยพอลเดวิสไมเคิลโทมัสนะครับ โทนี่อดัมสตีฟวิลเลียมนะออควินเบอร์รี่โกฟ พวกนี้คือวัยรุ่นทีมวัยหนุ่มทั้งนั้นเลยนะเพราะนั้นมันก็ทำให้เรารู้สึกโหเราหลงรักทีมนี้จริงๆนะครับก็เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้ เชียร์ Arsenal ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็ต้องบอกเลยว่า กี่ปีแล้วว่าก็รับดูกัน30เกือบ10 เกือบ40 ปีนะครับหลายคนถามว่าจุดกำเนิดคืออะไรก็คือแมตช์อย่างเงี้ยแหละครับ ภาพความทรงจำมันจำได้หมดนะพอนั่งนึกถึงบรรยากาศวันนั้นนั่งดูทีวีคนเดียวทีวีสีนะทีวีสีนั่งดูคนเดียวนะครับแล้วก็ เฮคนเดียวเพราะทางบ้านเนี่ยตอนนั้นน้องๆก็อีกคนนึงก็เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับอีกคนนึงก็แมนยูนะแต่ว่าด้วยอายุเนี่ยตอนนั้นแล้วเราก็ลุยของเราคนเดียวดูของเราคนเดียวมันก็เลยทำให้ความรู้สึกโอ้โหสุดยอดรุ่งขึ้นก็ ไปหาข่าว จากรอหนังสือไม่หาข่าวรอหนังสือเมื่อก่อนหนังสือเกี่ยวกับกีฬาไม่มี นะครับเกี่ยวกับกีฬายังไม่มีสยามกีฬาในมาออกมาโอ้ยหลังๆแล้วนะ เป็นหนังสือ Soccer หนังสือ Soccer นะครับทุกวันจันทร์ผมซื้อแต่7 บาทอะนะทุกวันจันทร์เนี่ยผมจะรอเลย ป้าเจ้าของร้านเขาจะรู้กันเลยว่าเดี๋ยววันจันทร์บ่ายๆเลิกเรียนนะผมจะต้องวิ่งไปที่แผงหนังสือแล้วเขาจะเก็บไปให้เพราะรู้สึกเวลารับมาที 5-6 เล่มอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่เขาจะเก็บ ให้ผมเลยนะเก็บให้ผมเลย1เล่มเขารู้กันอ่ะผมซื้อ Soccer มาจนคนขายไม่อยู่อ่ะ <laughs> ไปสวรรค์แล้วอะนะก็ จะมาดูหน้าปกมาดูหน้ากลางนะครับดูภาพสีห้องนอนสมัยก่อนเนี้ย ไม่มีแล้วครับรูปดารา ไม่มีจริงๆรอบห้องทั้งสี่มุมจะมีภาพหน้ากลางของทีมฟุตบอลกับนักเตะที่ชอบเท่านั้นจริงๆ โอ้ยังนึกถึงว่าทำไมกูไม่อย่างว่านะมันไม่มีกล้องถ่ายรูปไม่มีอะไรสมัยนั้นน่ะนะหนังสือ Soccer เก่าๆเก็บทีเป็นตั้งๆแล้วก็ขายไปโอ้โหถ้าเก็บสมัยนี้นะพี่แจเอ้ยนะ <laughs> ลงประมูลคงได้หลายนะครับก็นะทั้งห้องนอนนะจะเต็มไปหมดเต็มไปด้วยภาพของ ทีมต่างๆแล้วเป็นภาพหน้ากลางนะจะมี2หน้ากลางมีหน้ากลาง1ภาพหลังจากนั้นก็จะพัฒนาเป็นหน้ากลาง2ภาพภาพหน้าปกหลัง นะก็เป็นความทรงจำวัยเด็กจริงๆสมัยสัก30กว่าปีก่อนนะครับนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการที่รักทีม Arsenal เพราะนั้นไปดูใน Facebook ได้ครับผมแปะไว้ทั้งเป็น หน้าปกนะเป็นใบบัตรเชิญสูติบัตรอะยังเป็นสมัยโบราณอยู่เลยยังเป็นภาพการ์ตูนน่ะไปดูเอาแล้วก็มีภาพ Arsenal แล้วก็มีรายชื่อที่เป็น Official Team นะครับเป็นรายชื่อสมัยนั้นปักไว้ให้ดูใน Facebook ส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแมตช์แรกในความทรงจำที้ฮวยเหลียวหลังนะครับก็คือ Little Wood ครับปี 1987 นั่นเองนะเพื่อนๆมีความทรงจำอะไรที่จุดเริ่มต้นก็มาแชร์กันได้นะครับไว้เรามาพูดคุยกันนะผมก็จะไปตอบในเม้นต์อะไรให้นะติดตามผมได้ก็คือใน Facebook ก็แหละแอดมาเป็นเพื่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันในนั้นดีกว่าทำกลุ่มไลน์ลำบากครับนะกว่าจะรวมกว่าจะอะไรได้นะแล้วก็มาเจอกันทุกเช้าอย่างนี้ดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ปิดท้าย ด้วย มันอย่างนี้ มันมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่ง ย้อนอดีตนิดนึงไม่ได้ย้อนมากนะครับเรื่องของเชสฟาเบกัส พวกเราคงจำได้เชสฟาเบกัสเนี่ยเป็นอดีตนักเตะของเรานะครับแล้วก็เป็นกองกลางที่มีพรสวรรค์นะแต่ว่าก็ ในเมื่อหาความสำเร็จไม่ได้กับ Arsenal ก็คงจะขอย้ายนะขอย้ายไปอยู่บาร์เซโลนา ช่วงจังหวะที่ขอย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบาร์ซ่าชุดนั้นมีทั้ง อินเนสตามีทั้งซาบี้มีทั้งอะไรอีกหลายคนที่เป็นระดับเทพอ่ะก็ไม่สามารถที่จะสอดแทรกเข้าไปเป็นตัวจริงลงเล่นสม่ำเสมอได้แต่ มันมีอย่างนี้ครับ ในสัญญาเขาระบุไว้เลยว่า เมื่อเชสฟาเบกัสย้ายออกไปและถ้าจะกลับมาในสัญญาเขาระบุว่าทีมแรกที่จะต้องเข้าไปคุยก็คือ Arsenal และเชสก็ทำอย่างนั้น คือหลายคนนะตอนนี้ไม่รู้ไงไม่รู้เหตุการณ์เบื้องลึกเบื้องหลังก็มีความรู้สึกว่าโอ้กับเชสเหรอแม่งก็เหมือนกับเฉยๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะ เชสฟาเบกัสได้ติดต่อเองนะครับหลังจากที่อยากจะย้ายกลับมาเนี่ยพอรู้สึกว่าอยู่บาร์ซ่าไม่ไหวมันไม่ได้ลง เชสฟาเบกัสติดต่อมาที่อาร์แซนเวนเกอร์ครับผู้จัดการทีม Arsenal สมัยนั้นผู้ปลุกปั้นเชสอะพูดง่ายๆว่าขอกลับมาอยู่กับ Arsenal แต่ว่าสิ่งที่ตอบกลับจาก อาร์เซนเวนเกอร์ก็คือขอเวลาอาทิตย์หนึ่งในการตัดสินใจโอ้นะพวกเราคิดเฮ้ยทำไมไม่เอากลับมาเลยวะ แต่อาร์เซนเวนเกอร์ให้เหตุผลนะครับ ตอนนั้นนะกองกลางเรามีแอรอนเลมซี่ มีซามีนัสลี่ มีโทมัสโรเซกกี้ นะมีอังเดรอาชาวิน พูดง่ายๆคือกองกลางสมัยนั้นนะชุดนั้นนะเต็มทีมอ่ะเต็มทีมมันก็ทำให้ว่า ถ้าเผื่อจะเอาเชสกลับมาจะต้องเอาผู้เล่นคนใดคนหนึ่งออกจากทีมซึ่งอาร์เซนเวนเกอร์เขาบอกว่าเขาไม่สามารถทำได้ เขาไม่สามารถทำได้ก็คือจะต้องปฏิเสธเชสฟาเบกัสไปนะครับแล้วก็ทำให้เชสฟาเบกัสก็ต้องหันไปคุยกับเชลซีแล้วก็ไปเป็นนักเตะเชลซีในที่สุดเพราะนั้น ก็ขอให้พวกเราเข้าใจนักเตะละกันว่าเพราะว่าหลายคนคงไม่ทราบไงว่าโอ้โหเชสแม่งทรยศไปอยู่เชลซีมาเป็นคู่แข่งร่วมเมืองลอนดอน แต่เรื่องความหลังมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวผมเองด้วยผมก็เพิ่งมาทราบไม่อะไรหลายท่านอาจจะรู้แล้วอาจจะทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า พอมาได้ยินอย่างนี้ก็มีความรู้สึกว่าที่เคยแอบด่ามึงไว้ก็ขอโทษแล้วกัน <laughs> จริงๆเนาะเราก็ เนาะรู้สึกไม่ดีมันแม่งไปเชลซีมันไม่กลับมาว่าอะไรเงี้ยมารู้ทีหลังอ๋อพี่เกอร์พี่ป๋าเราไม่เอา เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าจะให้เอาก็ต้องเอาไอ้พวกเนี้ยคนใดคนหนึ่งออกแล้วแบบเขาทำไม่ได้ เขาทำไม่ได้จริงๆก็เลยเข้าใจทั้งป๋าแล้วเข้าใจทั้งตัวเชสฟาเบกัสด้วยนะก็เลยพวกเราก็ต้องขอให้เข้าใจกันด้วยประมาณนี้นะครับ ปิดท้ายจริงๆแล้ว ปิดท้ายจริงๆแล้วสำหรับวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้หลังจากที่ นักเตะ Arsenal ไปร่วมงาน London of the Year เรียบร้อยแล้วผู้สื่อข่าวก็สัมภาษณ์พี่เอดูกัสปาไปด้วยนะครับพี่เอดูกัสปาไปด้วย ผู้สื่อข่าวก็ได้สัมภาษณ์ พี่เอดูว่า ต่อไปเนี้ยคุณคิดว่า Arsenal จะไปในทิศทางไหน สามารถคว้าแชมป์ได้ไหมในปีนี้ นะ ผู้สื่อข่าวจะถามอย่างเงี้ยเพื่อเอามาเล่นข่าว พี่เอดูบัสกาวเขาพูดอยู่ตลอดเขาให้สัมภาษณ์อย่างนี้มาก คุณเชื่อไหม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าเราจะล้มเหลวขนาดไหนเราจะผิดหวังมากี่ครั้ง แต่เราเชื่อมั่นในขบวนการที่เราทำเขาใช้คำว่า trust the process ในตอนที่ทีมกำลังเจอปัญหาและทำผลงานได้ไม่ดีแต่เชื่อไหมว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราเชื่อมั่นในกระบวนการที่เราได้ทำอยู่ เรารู้ดีว่าจะต้องเจอความท้าทายแต่เชื่อเถอะเรามีแผนรองรับทุกการตัดสินใจได้เตรียมไว้หมดแล้วนี่ <laughs> ไม่ตอบด้วยนะว่าจะไปยังไงแต่เชื่อมั่นในกระบวนการที่ทำอยู่เนี่ย ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังไปด้วยดีแน่นอนมันเจอความท้าทายแต่เรามีขั้นตอนในการรับมือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่างๆเอาไว้เรียบร้อยแล้วโอ้โหพี่แกสัมภาษณ์ได้แบบ <laughs> ไม่ตรงคำถามแต่แล้วพวกเราฟังเองแล้วพวกเราเข้าใจจริงๆนะครับ ไม่โยนความกดดันให้ทีม ไม่โยนความกดดันไปให้พี่มิเกลอาร์เตต้าไม่โยนความกดดันไปให้กับนักเตะนะแต่เราเอง <laughs> เรามีความหวังนะครับผมไม่ได้ไปโยนความกดดันเมื่อวานนี้ก็มีหลายๆคนก็บอกว่าโอ้อย่าประมาทนะอย่าประมาทเลยอย่าพึ่งอะไรเลย <laughs> ผมก็พูดในคลิปแล้วมันเป็นความมั่นใจส่วนตัวของผม ผมไม่ได้บอกให้พี่น้องมาคิดเหมือนผมผมมีความมั่นใจในตัวผมผมไม่เผื่อใจแล้วอะไรมันจะเกิด มันก็เกิดอะไรมันจะได้มันก็ได้อะไรที่มันสุดๆแล้วมันได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเป็นความมั่นใจในส่วนตัวของผมบอกอย่าประมาทนะผมไม่ได้ประมาท และผมคิดว่าพี่มิเกล อาร์เตต้าและทีม Arsenal ทั้งทีมไม่ประมาทแน่ๆนะครับเป็นความมั่นใจส่วนตัวของผมจริงๆในเมื่อทีมอันดับ3ที่เขาตามหลังเรา10กว่าแต้มเขายังมั่นใจว่าเขาสามารถเป็นแชมป์ได้เราอยู่หัวตารางและนำอันดับเป็นอันดับหนึ่งอยู่ทำไมจะไม่กล้าคิดหรือแม้กระทั่งจะมีสิทธิ์คิดไม่ได้เชียวเหรอ <laughs> ขำๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับ ผมทำเต็มที่นะผมทำเต็มที่กับช่องนี้ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกผมไม่มีกักครับผมไม่มีเฟกชอบชอบ เกลียดคือเกลียดนะรักคือรักสุดหัวใจจริงๆแล้วก็ตอนนี้รักช่องนี้มากๆอยากจะทำช่องนี้ทุกวันทำให้ดีที่สุดไม่รู้ใครจะเข้ามาฟังกี่ร้อยกี่พัน ผมเริ่มต้นจากคนมาฟังอยู่ไม่กี่คนนะครับไม่ถึง10คนนะครับและถึงตอนนี้ผมต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาเป็นแรงใจเชื่อว่าวันนี้หลังจากที่คลิปออกไปน่าจะ 4,000 ละแล้วช่วยกันมุ่งหน้าไปที่ 5,000 นะครับเป็นแรงใจให้ผมด้วยแล้วผมจะทำให้ดีที่สุดเรื่อง meeting มาก็เม้นมากันได้จะว่ายังไงก็ว่ากันที้ฮวยคนนี้ได้หมดสดชื่น <laughs> เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ